พี่น้องนี่ ดอกนุ่มๆเห็ดกอ เอาตัดตีนเตี้ย งานพี่น้องโอ้นี่ดอกนี้โอ้พี่น้อง นี่ คักบอพี่น้องคักบอนี่พี่น้อง
ผูกจองดอก
โอ้เห็นอีกแล้วยายเตี้ยเห็นอีกแล้ว นี่ดอกนี้
ไม่สิ
งามดอกนี้ก็ดีอืมพี่น้องใส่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  เสด็จที่ไหนที่ไหนโอ้โหพี่น้อง สองดอกเลย อึ๊บ นี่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 พี่น้องเอ้ยเห็ดนั้น คักกระดอคักกระดอ
นี่ดอกนึง
นี่นี่นี่ดอกนึงโอ้ดอกเกือบเหยียบ
นี่ดอกนึงนี่ในตีน
โอ้โหโอ้โหโอ้ ยายเตี้ยก็บอกเก็บเลยพี่น้องเอ้ย ให้แต่ดุยเก็บเพิ่นว่า ตัดตีนอย่างเดียวนะยายเตี้ยนะเพิ่นว่าอืมอันเท่าห่าน
ฮะแล้ว
มวกรูดแต่ว่าห่านเห็นบ่ อ่า พี่น้องนี่ โอ้ป่านะ
เอามาแล้ว
โอ้สองดอก
สามดอก
สองดอกสามดอกเกือบเท่า
เอาได้อยู่บ่ล่ะ
ได้เอาได้โอ้ต่ำไหมตื่มเนาะโอ้ เนาะดอกน้อยมันก็มีอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บดอกน้อยมันก่อน ฝนตกเสื้อมันดอนนั้น กระเด็นขี้ดินเสื้อ ต้องล้างครับพี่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 ดอกนี้ดอกนี้ นุ่มๆพี่น้อง จึ๊บนี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหดอกคนนี้อ๋อทุกพี่น้องนี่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  นี่นี่ ขึ้นว่านี่นี่นี่ นี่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  อาตาโทขากระดอพี่น้องนี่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 โอ้โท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  เนี่ยเห็นบ่ คนมีมาสองสามมือรถย่าเดี๋ยววะ น้องพี่น้อง
เอา
เกือบเท้า <laughs> น้อง อย่าเตี้ยแล้ววันนี้ดอกงามงาม ไปเลยได้อย่าเตี้ย เพิ่นบอกเก็บได้พี่น้องเลย เพิ่นให้แต่ด้วยเก็บเพิ่นเอ๊ะโดโดโดน้ำมันบนหนามมานะพี่น้อง <laughs> โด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 โอ้ เกือบกองลูดมือพี่น้องเลย นี่พี่น้องนี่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  นุ่มนุ่ม นุ่มๆแต่บงคือกิน ดอกนั้น นี่นี่ดอกนี้นี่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  เดี๋ยวเตี้ยผู้อีกดอกหนึ่งพี่น้องเพิ่นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนพี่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  โอ้ดอกนี้นุ่มๆเลยพี่น้อง มีได้ซะนะว่าง่ายกับพี่น้องเลย โอ้สองดอกพี่น้องเลยนะนี่ อึ๊บแมนบอกอ๋อดอกเดียวนะอีตาดุยขี้โตพี่น้องฮะ มันจะแม่นดอกเห็ด เอ้เนาะพี่น้องนี่นี่ สามดอกงามๆนี่พี่น้องนี่ ดอกนึงเจ้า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  อ่า ตุ้ยโดด น้องผลงาน อายเตี้ยตัดตีนอย่างเดียวตะดุยเก็บบัทันเถาะ <laughs> ได้พี่น้องเอ้ย คักได้นะดอกนั้นดอกนั้นเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
โอ้แมนบ่ โอ้ยขี้โตพี่น้องอีแล้วเนาะเฮ้ย จังนี้พี่น้องอีตาดุยนี่ขี้ตัวเอาเถอะ นี่นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง อันนี้ดอกหนึ่ง โอ้โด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 อันนี้ดอกหนึ่ง นี่นี่
นี่นะผัวเห็ดก่อ
เออ
นี่นี่นี่อันนี้นะนี่
นี่ นี่โอ้ในเตียเพิ่นว่ามีจังกัน
ผัวเห็ดก่อ
ผัวเห็ดก่อเพิ่นว่าโอ้พี่น้องเอ้ยมีฮอดผัวฮอดเมียพี่น้องเอ้ยบาดนี้มีได้สามดอกอยู่นี่ เอ้าหลุดมือครับบ่เป็นหยังหลุดมือกับมันดอกมันแข็งเนาะพี่น้องนี่นี่ดอกนี่นี่นี่พี่น้อง เออคักเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เต็มกระต้าแน่นอนพี่น้องเอ้ย มาลุ้นกันว่าเฮาละเต็มกระต้าบ่เนาะพี่น้องเนาะเคิงแล้วเคิงแล้ว นี่นี่นี่พี่น้องนี่โอ้โหนี่ อันนี้ดอกหนึงพี่น้องนี่ ย่างงามเลยเด้พี่น้องเอ้ยโอ้ยดอกหนุ่มๆสวยๆ งามๆเลยนะ พี่น้องนี่นี่นี่ อืม มันครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ไปใส่อะไรยายเตี้ยพี่ ชิเลอ ได้บ่เอ้า คักได้พี่น้องเอ้ยคักได้